ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะที่ดูคลิปของผมอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยไปอย่างสูงด้วยนะฮะที่ผมนั้น ไม่ได้อัดคลิปมานานของคุณดาฟบูมมากนะครับเนื่องจากติดเรียนแบบโคตรโคตร โคตรนะฮะติดเรียนมากเลยตอนนี้เรียนเยอะมากนะฮะทุกคน คือผมจะบอกว่านี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมนะฮะที่ผมจะทำช่องผมก็จะหายไปยาว อาจจะมีคลิปลงมาแทรกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่า ลงตอนว่างๆนะครับวันไหนว่างผมก็จะลงหาเวลาลงมาให้ได้เยอะๆ ผมจะ หาเวลานะก็ไปสนุกกับคลิปเลยนะครับ Let's go ก็เปิดฉากมาที่ตอนเดิมมาที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์มา ฮะแล้วไฟก็ได้ดับลงนะ แล้วก็ cameraman คนอื่นเขาได้ทำการเปิดไฟทั้งหมดนะฮะเพื่อทำการส่องไปดูรอบๆฮะและข้างบนนะฮะก็ได้มี เสียงนะฮะเหมือนกำลังทุบพื้นอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็ ตู้มนะฮะ ได้มี cameraman คนหนึ่งเขาออกมานะฮะตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยคนหรือเปล่า เงานะฮะแต่ cameraman คนนี้คือเขาเป็นศพแล้วผมก็งงมากว่าเขาเป็นศพได้ไงเพราะ cameraman ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นตายก็ถูกกินระเบิดจังๆหัวขาดแล้วคนนี้เขาตายได้ยังไงกัน นะฮะงั้นน่าไปต่อก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว แล้วก็ได้มีแล้วแต่ cameraman คนนี้ฮะเขาก็ได้ถูก ติดตั้งระเบิดไว้นะฮะแล้วก็ โยนมาฮะทำให้เกิดระเบิดทำให้ลิฟต์พังฮะแล้วลิฟต์ก็กำลังจะตกแล้ว Skibidi Toilet ตัวนี้ฮะก็ได้กระโดดลงมานะฮะแล้วทำการแทง cameraman ไปหนึ่งฮะ cameraman คนอื่นก็ทำการยิงปืน stun ไปนะฮะซึ่งผมว่าตั้งชื่อตัวนี้ว่าผมไม่เอาชื่อจากในวิกินะซึ่งผมตั้งชื่อขึ้นมาเองเนี่ยผมตั้งชื่อว่า Rubber Strike <laughs> ขอลืมชื่อแต่แป๊บนึงโอเคผมตั้งชื่อนะ Rubber Strider Skibidi Toilet นะฮะ Cameraman นะฮะที่เขาเห็นว่า Skibidi Toilet ตัวเนี้ยมันกำลังจะโจมตีเขาเลยทำการสไลด์หลบมาไปพร้อมกับพี่กิริโตะ ผม Dark Speakerman ทำการใช้ลำโพงฮะทำการจิ้มตา cameraman เขาเรื่อง cameraman เขาไปกี้ฮะเขาเลยทำการดึง Skibidi Toilet ตอนนั้นลงไปตายกับเขาฮะ เพราะว่า Skibidi Toilet นั้นมันได้ทำการจุดชนวนระเบิดขึ้นมาทำให้คิริโตะนั้นได้ทำการห้าม cameraman คนนั้นเอาไว้แต่มันก็ได้สายไปแล้ว แรงระเบิดโคตรแรงฮะ Skibidi Toilet ตัวเดียวมาทำได้ขนาดนี้เลย cameraman ที่เหลือเขาได้มองหน้ากันนะฮะคิริโตะก็ได้ทำการไปหยิบปืนนะปืนนี้ก็เป็นโมเดลจากปืนเกม Half-Life 2 นะฮะที่คุณดาฟักบูมเขาชอบเอามาใส่กันนะฮะ ก็มี Optimus Prime แล้วก็ Half-Life นะฮะที่ส่วนใหญ่คุณดาฟักบูมก็นำมาใช้นะฮะ ใช่นะฮะแล้วตอนนั้นนะฮะลิฟต์ก็กำลังจะตกนะ นะ Dark Speakerman ไม่รีรอเอาพี่ลักกี้ไปก่อนเลยนะฮะตอนนั้นก็เอา Cameraman คนหนึ่งไปฮะคิริโตทำการเปิดกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนและไต่กำแพงเป็นสไปเดอร์แมนนะแล้วปีนขึ้น ปืนแล้วได้หันไปมองดูข้างล่างนะฮะ ฉากใหม่เนี่ย แล้ว Cameraman แล้วคิริโตก็ได้ทำการปัดมือ Dark Speakerman ฮะ และพี่ลักกี้แมนก็ได้บอกให้เราเดินทางต่อคิริโตะไม่รอช้าฮะดึงไม้ดูดซ่วมมาเลยนะของคู่ใจของเขาไปอัปเกรดมันตอนไหนเนี่ย ก็ได้เป็น Skibidi Toilet ลาดตระเวนมาพวกเขาทำการปิดไฟฮะแล้วฉากนี้เราก็ได้เห็นนะว่า Dark Speakerman เขาก็ปิดไฟได้แล้วโถจะเปิดไฟนานทำไมเนี่ยบอกเลยนะตอนนี้ตอนที่ผมดูครั้งแรกผมแบบฮะ Dark Speakerman ปิดไฟได้ไงผมว่าแบบคิดในใจก่อนที่เขาปิดไฟว่าอ๋อสวยแล้วไง Dark Speakerman ไฟโล่โทษอยู่คนเดียวแต่ว่าในฉากนี้ผมแบบเอางี้เลยเหรอครับคุณดาฟักบูมไม่เห็นบอกกันเลย เปิดตั้งแต่ EP ที่ปรากฏตัวมาครั้งแรกยันตอนเนี้ยเพิ่งจะมาปิด ไปดูต่อกันเลยดีกว่า แล้วก็เปิด Night Vision Mode ของเหล่ากล้องนะฮะแล้วก็เดินไปฮะ และอยู่ดีเนี่ยไฟก็กลับมาใช้งานได้นะฮะ ซึ่งผมก็สงสัยนะว่าไฟมันดับไปได้ไงเพราะว่า คนเหล่าหัวส้วมเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะทำให้ฐานตัวเองไฟดับนะเขาจะทำทำไมกันอ่ะ กันนั่นก็จริงใช่ไหมฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมค่อยจะมาทำคลิปเล่าสมมุติฐานนะเพราะว่ารายละเอียดของคลิปนี้มันเยอะมากเลยผมทำแยกอีกอันหนึ่งนะฮะ ถ้าพี่บูสูตรไม่รอช้าทำการเปิดแล้วก็วิ่งไปเลยนะฮะ ส่วนถ้าทุกคนที่ได้เห็นป้ายเมื่อกี้นะมันจะเป็นสีแดงๆใช่ไหมผมมันแปลว่าแลบหนึ่งหรือว่าห้องทดลองที่หนึ่งแล้วมาฮะที่ผมสังเกตดูดีๆนะฮะ ถ้าพี่บูสูตรกันนี่มืออย่างไวฮะเปิดปิดเปิดปิดประตู ตัวผมนึกว่าไอเกมผีนั่นหรือที่เราต้องเอาไม้มาบัง เปิดแล้วฮะแล้วก็ปิด แล้วก็ในห้องนี้ฮะก็จะมี อุปกรณ์มากมายอย่างเช่น Strider Camera แล้วก็ Jetpack ของ Titan Speakerman ถ้าทุกคนสังเกตดีนะ Jetpack ของ Titan Speakerman หรือปืนของ Titan Speakerman นะมันโมเดลเดียวกันเลยนะแล้วก็มือ Titan Cameraman ที่กดไลค์นะฮะ ซึ่งหลายๆคนที่ผมดูคลิปมานะผมก็แบบว่ามือนี้มันเป็นของ Titan Cameraman ที่แบบโดนระเบิดแล้วก็แขนขาดไปในตอนแรกแรกอะฮะของคุณกายวอล์กเกอร์และของแคทเทลแต่ผมคิดต่างไปไหม ผมไม่คิดว่างั้น ถ้ามันเป็นมือจริงมือนี้ก็ต้องถูกกรดย่อยไปแล้วสิเพราะว่าถ้าเราสังเกตจาก EP ตอนที่ Titan Cameraman โดนนะฮะ เขาจะเป็นกรดเต็มไปหมดเลยนะบนพื้นนะแต่เท้าน่าจะแข็งแกร่งนะแต่ผมก็ แบบว่าไงมือนี้มันคงแบบน่าจะไม่ขนาดนี้นะเพราะว่า บนถุงมือกับเนี่ยผ้าตรงมือของเขาไม่มีรอยขาดเลยอย่างน้อยไม่ต้องมีรอยขาดสักเล็กสักน้อยนะแล้วก็มีมีดผมคิดว่ามีดเนี่ย Skibidi Toilet น่าจะเตรียมให้กับ Titan Speakerman ในร่างปรสิต เสร็จเอาไว้นะเพราะพี่แกชอบใช้มากแล้วก็ลำโพงเนี่ยผมเห็นจากคุณกายวอลเกอร์แคทเทลนะที่บอกว่านี่มันอาจจะเป็นของ Titan Speakerman ที่ก่อนอัปเกรดนะที่มันเหลือข้างหนึ่งจากไททันซีรีมาแมนนะที่เด็ดออกไปหรือว่าเป็นของไททันซีรีมาแมนนั่นแหละที่อยู่กับไททันซีรีมาแมนผมก็แบบ มันจะเป็นไปได้ไงเพราะว่าไททันซีรีมาแมนนะถ้าเขาว้าวเข้ามาในฐานโถส้วมได้เขาจะเอากรงเล็บของเขาอะที่มีลำโพงติดอยู่มาวางไว้ทำไม นั่นแหละเขาจะว้าวเข้าไปได้ไงก่อนอย่างแรกเพราะในห้องนี้ก็ดูจากขนาดแล้วก็แคบด้วย เพราะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นลำโพง อันกล่องของ Titan Speakerman นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู นะฮะ แล้วก็นะที่ก่อนที่เขาดึงออกมาแล้วก็เอามาอัปเกรดนะฮะ ไม่ต่อเลยอะคิริโตะฮะเขาได้ทำการเดินไปนะแล้วก็เห็นภาษา นะซึ่งมันเป็นภาษาของรัสเซียนะฮะซึ่งไอตัวเลข3ไอตัวที่มันเป็นตัว M กับให้เหมือนเลข3เนี่ยมันจะ แทนค่าด้วยตัว S ส่วนในรูปสามเหลี่ยมจะ แทนค่าด้วยตัว B ซึ่งอ่านว่าเป็น Skibidi และผมคิดว่าภาษาเนี่ยมันยังต้องอ่านได้แน่นอน อ๋อนะเพราะว่ายังมีตัวอักษรอยู่ตรงหน้าของด็อกเตอร์นะฮะที่มันเป็นตัวอักษรสีแดง ซึ่งมันเป็นตัวอักษรของรัสเซียหรือว่าภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต่างไปจากคำว่า Skibidi dop dop yes yes นะฮะแล้วก็จะไม่ได้มีหน้าของปูวิทแล้วก็ Designer Astro Toilet อยู่ด้วยนะฮะที่ตกทำการวางไปแบบว่าก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากนะฮะ แล้วก็จะได้เห็น Secret Agent จับมือกับนักวิทยาศาสตร์ในแลบนี้ซึ่งมันจะแปลผมจะแปลไทยมาให้ดีนะฮะว่า ทางรัฐบาลของแลบ ผมลืมชื่อแลบไปแล้วนะของแลบนี้ได้ทำการมีผู้บริหารคนใหม่แล้วและดูจากหน้าของแต่ละคนอาจจะไม่พอใจนะฮะที่ Secret Agent ของเรานะฮะ ได้มาเป็นผู้บริหารนะฮะและดูจากตอนนี้คือเขาไม่ได้ใส่แว่นตาสีส้มที่เขาชอบ เลยนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่เห็นเขาใส่แล้วก็จะมีวันอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งมันเป็นวันที่ 271979 ซึ่งคุณดัฟฟักบูมเขาอยู่ซึ่งความเป็นไปได้ก็คือเขาอยู่รัสเซียนะฮะ เขาอยู่รัสเซียที่ย้ายออกมาซึ่งการนับวันของรัสเซียเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาแล้วกันนะว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่ โอเคงั้นเราไปต่อเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะฮะ ฮะซึ่งคิริโตะนะฮะก็ได้ทำการแพรมุมกล้องเขาไปเห็นพี่ข้างรักนะฮะที่พี่ข้างรักได้ถือสมุดตำราที่มีรูปของทีมน้องทีวีวูแมนอยู่ซึ่งผมคิดว่าน้องทีวีวูแมนเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าของเหล่าทีวีแมนนะสาเหตุที่ผมคิดอย่างนั้นเพราะว่า Scientist TV Man แล้วก็สมุดนี้มีรูปสัญลักษณ์ของน้องทีวีวูแมนอยู่ตลอด ผมคิดว่าน่าจะเป็นของ น้องทีวีวูแมนน่าจะเป็นสัญลักษณ์นี้เพราะไม่งั้นเขาจะมีรูปของน้องทีวีวูแมนไปทำไมกัน นะฮะซึ่งนี่อาจจะเป็นสมุดเรียนวิชาการขโมยของเรา Toilet เสร็จที่ใช้กันมานานแสนนานนะแล้วก็ได้จดเอาไว้เพื่อจำนะแบบว่าแบบเอ้ยสมุดนี้สมุดฐานมีเยอะแยะจดเอาเป็นสัญลักษณ์ของทีวีแมนดีกว่าจะได้ไม่ลืมแต่ผมก็สงสัยนะฮะว่า Skibidi Toilet เนี่ยมันวาร์ปได้ไงอยู่ดีก็วาร์ปมาได้เฉยเลยใช้พลังของเราทีวีแมนได้นี่ยังเป็นปริศนาที่โผล่ที่ตั้งแต่แรกยังไม่จบซึ่ง Dark Speakerman นะฮะก็ได้ทำการมองดูสิ่งของต่างๆนะฮะ ทางนะฮะ แล้วก็พี่คาราก็ได้วางไปนะฮะซึ่งมันจะมีสองเล่มอยู่ด้วยกันซึ่งสมุดมันหนามากพี่คาราก็ได้ส่ายหน้าแต่ก็ได้มี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่แอบซุ่มอยู่ทำการใช้หนวดของมันนะทำการแทงไปที่พี่ลักกี้แมนนะฮะ แล้วทำการปาพี่ลักกี้แมนใส่กระจกฮะกระจกแตกซึ่งเจ้าตัวนี้มันคืออัปเกรด Dual Claw Spy Toilet นั่นเองซึ่งมันได้อัปเกรดมาซึ่งมันจะได้มีหนวดที่เป็นสีแดงๆนะฮะแล้วก็จอทีวีที่เพิ่มเข้ามาซึ่งไอหมอเนี่ยมันจะโผล่มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู โอเคนะ ฮะซึ่งเรา Cameraman ที่อยู่คนนึงฮะก็ได้ยิง กันเลสกันปืน stun ไว้ที่ทีวีนะผมก็งงทำไมถึงไม่ยิงใส่หัวล่ะจะได้หยุดนิ่งๆเลยยิงใส่ทีวีมันไม่เข้าตัวไงมันไปไม่ถึงอะฮะ แล้วแต่พอพี่คริโตหันมาเขามันก็ได้ทำการฉายลำแสงสีแดงนะแล้วก็ได้มีตัวหนังสือนะที่เขียนว่าจงจบชีวิตของนายซะมา Cameraman คนนั้นวางปืนลงเลยนะฮะแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆนะ ฮะเขาที่เขาน่าจะเอามือนั้นทำการดึงหัวตัวเองออก Dark Speakerman ทำการหยุดนะแล้วห้ามไว้เอาตัวเขามาบังนะฮะ พี่คิริโตะทำการฝืนแล้วก็ทำการใส่เลนของ Large Cameraman ที่เขาให้มาตั้งแต่ตอนแรกแต่เพื่อนของเขานั้นได้ตายไปก่อน Dark Speakerman ที่กำลังแย่นะฮะพี่คิริโตะทำการช่วยปาไปแล้วก็ยิงปืนไปนะฮะนี่มันปืนโคตรดี Dark Speakerman ทำการใช้คลื่นเสียงฮะซึ่งคลื่นเสียงของ Dark Speakerman แรงกว่า Speakerman ปกติอีก ซึ่งผมมีทฤษฎีหนึ่งขอบอกแบบเกี่ยวกับ Speakerman ก็คือความจริงแล้วตอนนี้ Speakerman ผมมาครั้งแรกเราจะได้ยินคลื่นเสียงปรับคลื่นเสียงบางทีเขาอาจจะพูดมาได้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ความจริงผมก็อยากจะพูดทฤษฎีนี้มานานมากแล้วนะแต่พอไม่มีเวลา นะฮะซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมได้ยินมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับคำพูดของเรา Speakerman แต่ไม่แน่ใจอ่ะ ซึ่งผมไม่แน่ใจมากๆนะผมเลยก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับทฤษฎีนี้เพื่อมาหาก่อนนะฮะซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปทฤษฎีนะอาจจะมี2 part เลยก็ได้เพราะ EP นี้มันเยอะมากๆมากเลยนะฮะ ฮะก่อนที่จะหันไปมองกับ Dark Speaker Man นะฮะ ก่อนที่พี่บุลักกี้แมนนะจะได้ล้มลงนะฮะซึ่งเขาไม่น่าตายหรอกนะใช่ไหม ซึ่งผมก็สงสัยนะว่าคำบนแท็บเล็ตของพี่ลักกี้แมนคืออะไร อาจจะมีสัญญาณก็ได้นะฮะ ซึ่งผมก็อยากรู้แล้วก็ต้องรู้ในต่อไปในทฤษฎี นี่ฮะก่อนที่ Dark Speaker Man ทำการใช้คลื่นเสียงฮะหยิบมีดคาตานะผม แล้วผมขอเรียก Dark Speaker Man ในร่างอัปเกรดที่เขาถือมีดคู่นี้ว่า Dual Sword Hot Dark Speaker Man นะฮะ เรียกไว้ก่อนเลยเท่ๆแล้วพี่ต่อทำการเดินรถต่อยทำการเอาปูหูฟัง jetpack ของเขามานะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นอุปกรณ์นะ เขาทำการใช้ hack เปิดประตูนะฮะ แล้วเขาก็ทำการเดินไปพร้อมกับ Dual คาตานะเอ้ย นะฮะ นี่ Dual Sword Speaker Man ก่อนที่ EP Skibidi Toilet นี้จะได้จับจบลงไป และเจอกันครับ จะปืน